ตรวจสอบสถานะอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร ถ้าขึ้นสถานะรับสิทธิ์รอรับเงินก่อน สิบห้า กันยานี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าวน
ำข่าวสารดีๆมากระจายเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนา
และสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐ ทางเรายินดีนำมากระจายให้ทุกท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตรวจสอบสถานะ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ขึ้นสถานะรับสิทธิ์รอรับเงินก่อน สิบห้า กันยายนนี้ ตรวจสอบสถานะ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม กลุ่มตกหล่นเมื่อได้รับข้อความตรวจสอบสถานะ รับเงินเยียวยา ก็เตรียมรอรับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โครงการเยียวยาเกษตรกรเป็นหนึ่งในโครงการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หรือกส ได้ออกอนุมัติเยียวยาให้กับเกษตรกรจำนวนไม่เกิน สิบ ล้านราย รายละ ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ แม้สิ้นสุดการโอนเงินแล้ว แต่ล่าสุดคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้ขยายเวลาถึงวันที่ สิบห้า กันยายน ให้กับกลุ่มตกหล่นทั้ง สี่ กลุ่ม จำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสิบแปด ราย ที่ได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่สามารถรับเงินเยียวยาจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม อย่างไรก็ตามขณะนี้ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส เร่งโอนเงินเยียวยากลุ่มตกหล่นอย่างต่อเนื่อง มีรายงานข่าวแจ้งอีกว่าเกษตรกรที่จะได้รับเงินต่อไปหรือคนที่ค้างยังไม่ได้รับเงินนั้น เกษตรกรที่จะได้รับเงินเยียวยานั้นต้องขึ้นสถานะได้รับสิทธิ์ตรวจสอบสถานะรับสิทธิ์เยียวยา ถึงจะได้เงินไม่เกินภายในวันที่ สิบห้า กันยายน หกสาม ดังนั้นถ้าใครยังไม่ได้รับสิทธิ์ต้องรอไปก่อน ถ้าสถานการณ์โอนเงินและการเปิดบัญชีใหม่นั้น มีคำแนะนำคนที่ได้รับสิทธิ์และยังไม่เปิดบัญชี ควรเปิดบัญชีของธกส เงินเยียวยาจะได้เร็วกว่าบัญชีจากธนาคารอื่น และแนะนำให้ผูกพร้อมเพย์บัญชี ธกส กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน เพราะตรวจสอบได้คล่องตัว ส่วนเกษตรกรตรวจสอบเช็คสถานะ สิทธิ์เยียวยาเกษตรกรคลิกที่ลิงก์ที่ท่านเห็นนี้นะคะ หลังจากคลิกเข้าไปแล้วให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักเพื่อตรวจสอบสถานะเงินเยียวยาเกษตรกร และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่คนกระจายข่าวนำมากระจายตรวจสอบสถานะอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร ถ้าขึ้นสถานะนี้รับสิทธิ์รอรับเงินก่อน สิบห้า กันยานี้ และหากท่านชอบข่าวสารนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งสั่นไว้นะคะ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา คนกระจายข่าวขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ